สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับเราก็มาเปิดคลิปกันบนบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ หมอกสวยๆแบบนี้ที่ อำเภอพบพระจังหวัดตากครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนเดินทางมาที่จุดนี้ ตลอดเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ จุดนี้อยู่ที่ไหนเส้นทางจะขับมายากลำบากหรือเปล่า แล้วก็ตลอดวิวของพื้นที่ตรงนี้จะสวยขนาดไหน ในคลิปนี้ได้เห็นพร้อมกันครับ ไปครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนไปเที่ยวที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับเขาบอกว่าที่นี่นะครับมีจุดกางเต็นท์สถานที่หนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นวิวทิวทัศน์ทะเลหมอกที่สวยมากๆ สถานที่ตรงนี้นะครับ วันนี้โด่งจะพาทุกคนไปเทควิวตรงนั้นว่า มันจะสวยสมคำล่ำลือของเขาหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะดวงดีเหมือนคนอื่นเขาไหมที่เขาบอกว่าการตามล่าทะเลหมอกแต่ละครั้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนไปแล้วจะได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ไปวัดดวงด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้จอยมาแนะนำงานปั้นของขวัญชิ้นเดียวในโลก ซึ่งเป็นงานปั้นตุ๊กตาหน้าคล้าย และวันนี้มีเพียงชิ้นเดียวในโลก ให้คุณได้ประทับใจทั้งผู้ให้และผู้รับนั่นเองค่ะ สามารถมอบให้ในโอกาสที่พิเศษ ไม่ว่าจะเป็นงานรับปริญญา วันครบรอบ วันแต่งงาน วันเกษียณ วันเกิด และวันพิเศษต่างๆ ของทุกคนในครอบครัวได้เลยนะคะ เพื่อเก็บเป็นความทรงจำสุดประทับใจ งานปั้นของขวัญชิ้นเดียวในโลก สามารถทักทายกับ ID Line และเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ คุณสามารถส่งรูปมาประเมินราคากันก่อนได้ค่ะ และราคานั้นเริ่มต้นที่ 1,890 บาทเท่านั้น วันนี้ถูกที่สุดแล้วนั่นเองค่ะ สามารถที่จะปั้นทุกคนและสมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมวได้ด้วยนั่นเองนะคะ เปิดรับรอออเดอร์ของทุกท่านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราเดินทางออกจากอำเภอแม่สอดนะครับ มุ่งหน้าลงสู่ทิศใต้ด้วยถนนหมายเลข 1090 นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากตามรอยท่องเที่ยวก็นี่เลยนะครับ มุ่งหน้าลงใต้ ด้วยถนนหมายเลข 1090 นะครับ ไปที่อำเภอพบพระนั่นเองครับ หลังจากที่เราถึงอำเภอพบพระแล้วนะครับ เส้นทางไฮไลท์จะอยู่ที่การแยกออกจากตัวอำเภอขึ้นไปนั่นเองครับ และตอนนี้นะครับเราจะเลี้ยวซ้ายออกจากถนนหมายเลข 1090 นะครับ ตามป้ายตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีป้ายน้ำตกป่าหวายนะครับ เราก็เตรียมเลี้ยวซ้ายได้เลยขึ้นไปในเส้นทางตรงนี้เลยนะครับ หลังจากเราเลี้ยวเข้าไปแล้วโด่งไม่แน่ใจว่าจะมีเลขถนนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ๋อโอเคนี่นะครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาจะเห็นนะครับว่าเป็นทางหลวงชนบทนะครับตก4017ครับตก4017แสดงว่าถ้าเราเห็นป้ายตรงนี้นะครับ ก็คือมาถูกต้องแล้วนะครับ ในเส้นทางที่เราเดินทางเข้ามานะครับเราก็จะเห็นว่าด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นการปลูกไร่ข้าวโพดนะครับแต่ว่าเราดูไปดูมาเนี่ยไร่ข้าวโพดด้านซ้ายด้านขวามือถ้าเวลาที่เขาปลูกพร้อมกันมันก็สวยไปอีกแบบนะครับในทุกๆการเดินทางเนี่ยในหลายๆเส้นทางที่เรามีโอกาสได้เดินทางไปต้องบอกว่าไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงของเส้นทางจะเป็นแบบไหนนะครับถ้ามีเอกลักษณ์ของตัวเขาเองเขาก็จะมีความสวยแล้วก็มีความแปลกตาในเส้นทางนั้นๆมีเอกลักษณ์ของตัวเองเช่นกันนะครับ หลังจากมาถึงตรงนี้นะครับเราเห็นป้ายว่าน้ำตกป่าหวายนะครับเพื่อนๆทุกคนก็เตรียมตัวที่จะเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ นี่ น้ำตกป่าหวายเราจะเห็นนะครับว่ามีป้ายบอกเลย ม่อนหมอกตะวัน แสดงว่าเพื่อนๆทุกคนมาถูกแล้วนะครับ โอ้โหในเส้นทางตรงนี้พอเลี้ยวเข้ามานี่ ถนนแคบขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะฮะ <laughs> พอเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่า <laughs> เส้นทางเล็กลงเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็มีหลายทางเสียหายหลายจุดเลยการขับรถเข้ามาที่นี่ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ เนื่องจากสภาพถนนเนี่ยแคบแล้วก็มีไหลทางทรุดในหลายๆจุดนะครับบวกกับใน บางช่วงเราต้องขับเข้ามาสู่เขตชุมชนในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งชุมชนที่อยู่ตามต่างจังหวัดแบบนี้บางทีเขาก็จะมีเด็กๆนะครับที่มาเดินเล่นกันแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขอะไรเงี้ยครับเขาก็จะ มาเลี้ยงกันอยู่ที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็บ้านหลายๆหลังไม่ค่อยมีรั้วไม่ค่อยมีประตูนะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาในเขตชุมชนแบบนี้เราจะเห็นว่าเหมือนน้องตัวเล็กนี่เขาก็มาวิ่งเล่นบนถนนเลยนะครับเพราะฉะนั้นการขับขี่ผ่านเขตชุมชนในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ลักษณะแบบนี้ก็ชะลอความเร็วลงนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ปลอดภัยทั้งคนที่เขาอยู่ในชุมชนแล้วก็ปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็เมตตาสัตว์เลี้ยงในชุมชนด้วยนะครับ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีป้ายเลี้ยวซ้ายหน่วยพิทักษ์ป่านะครับ นี่แล้วก็มีม่อนหมอกตะวันเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปเป็นน้ำตกป่าหวาย เราเลี้ยวซ้ายตามป้ายตรงนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นกันชัดเนาะ พอเลี้ยวมานะครับ เราจะเห็นเลยว่าเป็นถนนลักษณะเป็นเลนเดียวนะฮะก็คือเป็นถนนแคบมากเป็นคอนกรีตที่แคบมาก แล้วก็ เป็นเส้นทางที่ขึ้นชันนะฮะโอ้โห มาถึงตรงนี้ขึ้นเขาเลยนะครับ ข้างหน้านี่ชันเลย แต่ในกล้องเนี่ยจะดูเหมือนไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าในลักษณะของการเดินทางมาสู่เส้นทางที่เป็นลักษณะแบบนี้ในความเป็นจริงนะครับ ต้องบอกว่า ถ้าเทียบกับในกล้องก็เพิ่มความชันอีกสัก 30%แล้วกันนะครับ เนี่ยครับเป็นถนนคอนกรีตเลนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการขับหลบกันเนี่ยต้องมีรถคันไหนคันหนึงลงไปทางดินด้านขวามือในกล้องนะฮะ เพราะฉะนั้นการขับรถในเส้นทางนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้น ตอนนี้โด่งก็ขึ้นด้วยเกียร์แมนนวลนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้เราขับขึ้นด้วยเกียร์2นะครับโอ้โหชันแบบ มองไม่เห็นถนนเลยนะฮะ หน้ายกลอยตรงนี้เป็นคอนกรีตเช่นกันนะครับ แต่ว่ามีความเสียหายของผิวคอนกรีตมากก็คือผิวถนนเริ่มแตกแล้วนะครับ ตรงนี้ เราก็ขึ้นด้วยเกียร์1นะฮะเพราะความชันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยขึ้นด้วยเกียร์1แต่ยังใช้ระบบขับเคลื่อน2ล้อปกติเลยนะครับ ตรงนี้ถนนดีขึ้นแล้วครับ ความปลอดภัยบีบแตรนิดนึงนะ โอ้โหชันมากครับ ทริคอีกอย่างหนึ่งนะฮะโอ้โหชันมากจริง ทริคอีกอย่างหนึ่งที่โด่งใช้บ่อยครับในการเดินทางเที่ยวเส้นทางแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนำไปใช้นะครับ การขับรถในเส้นทางแบบนี้โด่งอยากให้เพื่อนๆทุกคนปิดเพลงก่อนนะครับ อย่างแรกคือปิดเพลง เราต้องฟังสัญญาณนะครับ หรือว่าเสียงของเครื่องยนต์แล้วก็เสียงของยางรถยนต์ให้ดีนะฮะ ว่าตอนนี้เขาทำงานเป็นแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นการปิด เพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะได้ดูสัญญาณของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เสียงของเครื่องยนต์ เรา แอบมาทางนี้ก่อนก็ได้นะครับ เข้าให้เขาลงมาง่ายๆ
เขาแอบให้เรา เขาแอบให้เราค่ะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ <laughs> อ๋อน่ารักจังเลยครับ ขอบคุณนะครับ <laughs> โอ้ชันมากนะครับ <laughs> พอเราปิดเพลงนะครับ เราก็จะได้ยินเสียง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราใช้บ่อยๆ คือเวลาที่เราเข้าโค้งในเส้นทางนะครับ แล้วเรามองไม่เห็นนะครับ เป็นเส้นทางที่ชัน การบีบแตรนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่โค้งนั้นๆ เนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทำให้เราปลอดภัยแล้วก็ทำให้ รถคันที่เขาขับสวนลงมาเนี่ย เขาได้ยินเสียงเรานะครับเขาก็จะระมัดระวังเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการลดกระจกลงนิดนึงนะฮะเพื่อเรารับฟังเสียงของรถที่ขับสวนลงมานะครับเพราะฉะนั้นการบีบแตรก่อนที่จะเข้าไปดูในโค้งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะครับในการขับขี่บนทางสูงชันแล้วก็เป็นเส้นทางภูเขาที่ถนนคดเคี้ยวแล้วก็แคบนะครับตอนนี้เรามาถึงโอ้โห จุดที่นี่แล้วครับ โอ้ขึ้นมาตรงนี้แล้วแบบเหมือนโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะฮะขึ้นมาปุ๊บเราจะเริ่มเห็นแบบ มี รีสอร์ทนะครับแล้วก็มีโฮมสเตย์มีที่พักโอ้สวยเลยครับ วิวสูงมาก <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันนะครับว่าเราจะได้พักตรงไหนแล้ววิวจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าเส้นทางลงไปสู่ม่อนเนี่ยไฮไลท์พอสมควรนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ <laughs> ให้อารมณ์ความหวาดเสียวนะครับเนี่ย ต้องดูดีๆว่ามีรถวิ่งย้อนขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าถนนเนี่ยหลบกันไม่ได้จริงๆนะครับ โอ้โห มีแอบเสียวนะเนี่ย <laughs> โอ้โหเส้นทาง unseen จริงๆครับ ถ้ามีรถสวนกันนี่จะหลบยังไงครับเนี่ย <laughs> โอ้โห ต้องบริหาร ไอ้นี่ดีๆนะครับ โอ้โหชันจริงๆ <laughs> ผ่านมาได้ครับโอ้แอบเสียวเหมือนกันนะครับเนี่ย ต่อไปแล้วก็ตรงขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปติดต่อที่จุดนี้ดูก่อนนะครับว่าเขาคิดค่าบริการเรายังไง แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ฮักเขาแคมปิ้ง โอ้โหวันนี้นะครับหลังจากที่รอจนฝนหยุดตก และแล้วนะครับความสวยงามของธรรมชาติก็มีมาให้เราชมแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีพี่เมฆพี่หมอกลอยตัวสวยๆให้เราได้ชมหรือเปล่า วันนี้นะครับ ที่ฮักเขาแคมปิ้งนะครับต้องบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยลดต่ำมากกว่า 23 องศานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แอร์เลยก็เลย เปิดเต็นท์นอนแบบสบายๆได้เลยครับ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ต้องบอกว่ามีฝนตกแล้วก็ลมแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเลือกของเรานะครับแทนที่เราจะเปิด2ชั้นเราก็เลือกเปิด1ชั้นแบบนี้นะฮะเพื่อให้เป็นทิศทางที่ลู่ลมนะฮะ ทำให้ลมเนี่ยพัดผ่านโดยที่ตัวเต็นท์เนี่ยไม่กินลมมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายในวันที่ฝนตกลมแรงนะครับ กิจกรรมอีกหนึ่งอย่างของพวกเรานะครับ เวลาที่เรามาแคมปิ้งแบบนี้ เวลาที่เรามีเวลาก็จะให้น้องจอยปั้นนะครับ อันนี้น้องจอยปั้นอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี้ปั้นดินเกาหลีค่ะ
ปั้นดินเกาหลีเป็น
ตุ๊กตาดินเกาหลี
ตุ๊กตารูปตุ๊กตาการ์ตูนรูปคล้ายนะครับ นี่ก็คือ
ตอนเด็กน้อย ได้ท่านั่งแล้ว
เราจะรับงานลูกค้านะครับ มาเป็นปั้นของขวัญชิ้นเดียวในโลกก็คือเราจะปั้นตุ๊กตารูปคล้ายนะครับ ในเวลาที่เป็นวันสำคัญวันเกิด วันรับปริญญา วันพิเศษต่างๆอะไรเงี้ยครับก็จะรับปั้นอันนี้เป็นของขวัญพิเศษนะครับเพื่อนคนที่สนใจก็คือติดต่อเข้ามาได้เลย ว่าอยากปั้นอะไรเดี๋ยวให้ ID Line น้องจอยนะครับแล้วก็ส่งรูปมาให้น้องจอยได้เลย น้องจอยก็จะนำรูปนะครับแล้วก็ประเมินราคาแล้วก็ปั้นงานแล้วก็นัดรับนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยต้องติดต่อมาล่วงหน้าอย่างน้อยๆนะครับ น่าจะ2อาทิตย์เป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่า1เราต้องมีเวลาในการปั้นด้วยนะครับ แล้วก็2ก็คือคิวนั้นๆ ในเดือนนั้นๆด้วยนะครับ ใครสนใจก็ อุดหนุนกันได้เลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน และเช้านี้นะครับ เราอยู่กันที่ จังหวัดตากครับ อันนี้ที่น้องจอยถืออยู่นี่เป็นอะไรงานปั้นบนดอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ปั้นเมื่อคืนนี้นะครับ <laughs>
เอาน้ำออกมาใส่กับหมอกด้วย
โอเค และตอนนี้นะครับ หลังจากที่โด่งพาทุกคนชมเส้นทางแล้วโด่งหวังว่าการรู้จักเส้นทางก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่ จะทำให้ทุกคนนะครับ เดินทางมาที่นี่ปลอดภัยทุกคนนะครับ แล้วก็เที่ยวสนุกทุกเส้นทางนะครับทุกความตั้งใจของการเดินทางของเราเพื่อหวังลดอุบัติเหตุ และก็อยากให้ทุกคนรู้จักเส้นทาง และรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยครับสำหรับ EP นี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ อาจจะไม่ได้วิวสวยๆมาอวดเพื่อนๆทุกคน เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้เราก็เก็บหลังคารถเรียบร้อยแล้ว เราต้องเดินทางกันต่อแล้วครับ เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศเหมือนฝนจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็การเดินทางกลับต้องบอกว่าโอ้โห เส้นทางชันมากๆเลยครับ และเส้นทางเล็กๆตรงนั้นนะครับ ที่เราต้องย้อนขึ้นไปก่อน โอ้โห ต้องบอกว่าทางลื่นมากๆเลยครับ การเดินทางสัมผัสทะเลหมอกยากลำบากเสมอครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับ เส้นทางขากลับต้องบอกว่าชันมากๆ ตอนนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ เปิดโหมดขับเคลื่อน4ล้อก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นด้วยเกียร์ธรรมดานะครับ ตอนนี้โด่งเข้าสู่โหมด เกียร์แมนนวลเกียร์หนึ่งนะฮะ มาดูกันว่าโอ้โห
ของกิ้งหมดเลย
ของกลิ้งหมดนะของในรถตอนนี้คือด้วยความชันนะครับ <laughs> ทุกอย่างกลิ้งนะฮะ โอ้โห
โอ้
ชันสุดๆครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าคนนั่งข้างๆต้องเอามือจับคอนโซลนะ จับตรงมือจับไว้นะ ไม่งั้น
เดี๋ยวกิ้ง
<laughs> กลิ้งถอยหลังนะ
โอ้ยชันเอาเรื่องอยู่
โห ชันจริงๆครับ ถ้าวัดองศาได้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเส้นทางหนึ่งโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
ค่อย
นี่ระบบ DSC นะครับ หรือว่าระบบ
ๆแล้วหักศอก
ป้องกันล้อหมุนฟรีเนี่ย ก็คือทำงานเลยนะครับ
หักศอก
แล้วตรงนี้ก็เป็นเส้นทางโค้งหักศอกนะครับ กับถนนแคบๆ ต้องระวังนิดนึงนะเพราะถ้าตกลงไปนี่เรื่องใหญ่นะครับโอ้ย
อย่างชันเลย
<laughs> โอเคครับ ขึ้นมาถึงจุดปลอดภัยแล้ว และตอนนี้นะครับ เราก็พาพี่เสือเทาทะยานลงจากภูเขาด้วยเกียร์หนึ่งนะฮะ ไม่อย่างนั้นกลัวจะลื่น แถมต้องใช้เบรกอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ใช้เบรกนิดๆหน่อยๆ เพื่อป้องกันเบรกเสียหายขณะลงเขา แต่ต้องบอกเลยว่าทางที่เราลงไปนี่ชันมากๆครับ เอ้ย สุดยอดเลยโค้งนี้ ทั้งชันทั้งหักศอก ทั้งลื่นครบครันเลยครับ
ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ